สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาให้พี่เปี๊ยกกับแบมรำให้ฟังนะคะ สิมาสิมาในก้อนใดคะ
จุลมณี
จุลมณีคือน้ำค่ะ
<laughs> เอาได้ได้ได้
บอกต่อมาเป็นแล้ว
จุลมณีคือน้ำค่ะ เป็นราชาตุ่มไพ
เอียงอันนั้นจักขินเนี่ย
เอามันก็ได้เบิด
ได้บ่
อ้ายก็เป็นราชาเนาะ
โอ้โหน้ำโลดแหละ
อ่า
ปทุมมาเอ้ย
พี่พระองค์ผี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสีศูนย์นะสีศูนย์
เล่นไง
หักในใจน้อของอาย มีในใจ มอบให้อุ่น หวังเถิดทูนยกย่องให้เธอได้เฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่ะอ่ะได้ได้
เพี้ยนแล้วเพี้ยนแล้วเอาไหม
ได้ค่ะได้
นั่นได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
เอาไหมเด้อเอาไหมเด้อ
โอเค
ปทุมมาเอ้ย หักในใจน้อของอาย มีในใจ มอบให้อุ่น หวังเธอทูนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย
ทุ่มมา
แต่เดี๋ยวนี้ จิตใจเจ้ามาสัวหาย ไปสมสู่ดอกนวลสัตว์ ออกลูกมา
ว่าจริงนะเพคะพระองค์
เป็นหมาวัดเอ้ยบ่แม่นหมาวัด ออกลูกมาเป็นหมา มาสัวสามนอเอาหาย แสนอับอายนอขายนา ให้มึงหนีไปสา เศร้าแก่โตกูนี่เบื่อ คนบ่ดีตำสาวันนี้ แม่นบ่เอา แสนชิงชังเออโอ้ย โอ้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 เย
<laughs>
กำลังจีเจ้า
กำลังสิเฉา
ว่าจริงนะเพคะพระองค์ พระองค์เอาแต่ใส่มาบอกไหมคะ
กับเสนาอำมาตย์นี่ละมาบอกเล่า
ส่งหายจนเนาะ
ก็มันส่งหายตัวเนาะหายบ่เป็นดอก
ให้แม่นั่งปทุมมา
เอ้ ย
หัดอยู่หัว
<laughs>
พี่นางเอ๋ยป่าทุ่ม พี่นางเอ๋ย มาบ่สงสารเนอ เนี่ยผู้มา อาศัยเพิงแน่น คือจังสังน้องคักหายคำชายเว้าบ่ยินตอง ละมือนี้ทางมอมน้องบ่มีผู้เสียใส่เดโน ออกลูกมาได้ยินเสียงลูกเขาอยู่เด อาย
เป็นเสียงอิหยังล่ะเสียงคนหรือเสียงหมา เสียงลูกหมาบ่อิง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 บ่ฮะ
คือคือคือ
แล้วเป็นหยัง คือจังเป็นหมาน้อยตั้งสีโต เจ้าพี่เบอ ให้อ้ายพี่พิจารณาก่อนสิจะได้ ว่านางนี่บ่มักดี พี่นางเอ๋ย นางบ่เคยได้ลักลีไปสมสู่กับมนต์ศาสตร์เด
หูขี้
โน
หูขี้หูขี้ อย่ามาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
อ้าย
เอ้ยมันโศกหรือมันตลกนี่
มันสิตลกแล้วเด้นี่มันบ่โศกแล้วเด้นี่
ไหลกู
ลำต่อไป
คือจังคำพี่อาคี เพิ่นมาจากกับพวนอาย พี่นางเอ๋ยปทุมมา มีใจมัน ทุกวันคืนบ่แปรเปลี่ยน ขอวันพี่อาคี ขอวันพี่จุนมานี้ ให้สงสารปทุมมา แน่เจ้า ให้เศร้าหายอย่านายสา โอ้ยพี่นา
พี่นาง เออ
คนหนึ่งล่ำคนหนึ่งล่อง พี่นาง
เวลาอยู่สามคนก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ
เอ้ ย
คือคนบ่เต็ม <laughs> จักคน
ลำแล้วก็หัวกัน
เออล่ำแล้วก็หัวกัน มันบ่แม่นหยังเด้อค่ะมีแต่คนผิดขี้ <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลัง เบื้องหลังของพวกเรา นะคะ
หิวข้าวกันหิวสิตายแล้ว
ลาได้หลายปีปทุมมามาเนายัง ควายเลี้ยงหมูให้พ่อจ้า ละคือน้ำแต่บุตรตา ออกลูกมาบ่ได้ เลี้ยง เกิดไทยบ้านผู้อื่นเขา ละคือไปมา ใจนั่งอุกอ่างเอา บ่มี สวงกะใจจิตเดโน แม่อาคีมาทำผิดให้จากจรนเมืองบ้าน และทรมานเอาเหลือหาย บ่มีวันใด พักผ่อน และมือนี้แห่งอาวรณ์
ได้ถ่ายรูปบ่บังหัน
คิดถึงตอนออกลูกน้อย ฟังเสียงไห้ แม่นใส่หู โอ้ยเด้นอ โอ้ยนา โอ้ยลันนาม
จบแล้ว
จบไปแล้วนะคะหนึ่งผลงานเพลง
ละแม่ ละแฟนเอ้ยแฟนแสนดีใจมากล้นแฟนล้นอังในสนาม ละพอได้ยินคำเว้าผัวนางเอ้ยมาบอกต่อ ละพอได้ยินคำเว้าผัวนางเอ้ยมาบอกต่อ สิมีเมียมาอยู่ไกลเทียมข้างดอกผู้สอง ละมาขัดใจอีน้องอยากห้องไล่นี่ไกลไกล ละพอ ปันไฟเผาสวงให้อีนางได้นอน กลุ่ม ถ่ายรูประบบบ้าง
ยังจะค่อยถ่ายก็ได้ ขอก้อนกลางมันก้อนแม่แต๋วเนี่ย
อัน ปัญญาจุลมณี
ขอก้อนแม่แต๋วเนี่ย ค่ะ กะ บ่มีหยังดอกค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งอัน เบื้องหลังการติวก่อนลำให้กัน
ลำก่อนนี่ให้ฟังแหน่
คือ คันอยู่ในกันก็สิอยากหัวกันเด้อค่ะ
ไอ้เปียก
เพราะว่า ต่างคนต่างเส้นตื้นเนาะ แล้วก็มีแต่คนร้องผิดคีย์แหมค่ะ เวลาร้องก็สิผู้หนึ่งไปคีย์หนึ่งผู้หนึ่งไปคีย์หนึ่ง มันก็เลยสิเฮฮาปาร์ตี้จักหน่อย
กินขนมลงทองจะลำได้ปะ
ได้แล้วเนาะ
อ่าลำให้ลำให้ฟังนะจ๊ะอ่า
เอาเอาสิ ได้แล้วเนาะเอาสิ
อ่า พระเอกสิลำแล้ว
อันนี้คลิปใหม่วะเนี่ย
คลิปเก่านี่แหละ
<coughs> และกินขนมลงท้อง คือเจ็บหน่วงทรมาน หูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนวนี้แม่นอยู่บ่ล่ะ
มาสร้างเป็นแนวนี้
อืมแล้วลำถึงแล้ว
บ่ถูกมันลอย
เอาไหมเอาไหม และกินขนมลงท้อง คือเจ็บหน่วงทรมาน
แบม
หูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็น แนวนี้ อาการมีบ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮาเนอ วันนี้มาเป็นต่าง มาเป็นต่าง
อืม
พ่อแม่เอ๋ย หูบ่นอ ลูกสี่คนเจ้าดินเฮห้องสะเม็นกาย ตายละนอบ่ยังค้าง แม่นบ่
แม่นถูกแล้ว
จากพ่อแม่ของซุมเฮา พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คน แล้วข้าวนี้ คงบ่มีแล้ววันหน้า บัดพ่อแม่กลับคืนมา สีบาเท้าคงตายก่อน พ่อแม่เอ๋ย หูบ่เนาะ พ่อ พ่อแม่เอ๋ย ลูกสี่คน ลาแล้วเด้อมื้อนี้ชีวิตสิ้น ดินดาวลง โอ้ยเด้นอโอ้ย อ้ายเกือบบ่จบ
นี่ก่อนนี่แบบอันนั้นเลย
ม่วนไหมค่ะก่อนนี้แบบเศร้า
ฮะ
ฟังแล้วเศร้าอีหลีค่ะพี่น้อง
แม่นเราต้องล่ำละไห้ไปนำมันจั่งสิได้อรรถรส
แม่น
เอาให้ติล่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ
ฮะ บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่ให้บ่อยากเช็ดน้ำตา
กด Subscribe ให้ช่องครูเอลำเพลิน Official แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัว A ทู B แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพวกเฮานำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ